สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะ
วันนี้ค่ะ ครูนกเล็กก็มาพร้อมกับเด็ก ๆ ค่ะ ครูนกเล็กจะมา talk กับเด็ก ๆนะคะ โอ้โห วันนี้เราจะมาเมาส์พี่ๆในช่อง อยากเมาส์ใคร
อยากเมา เอาใครเดียว
พี่นายพี่นาย
เอาพี่นายดีกว่าพี่นายมีเรื่องเล่าเยอะ
โอ้ยไหนไหน
อ๋อเหรอคะโอ้ยพี่นายมีเรื่องเล่าเยอะเอาพี่นายมีเรื่องเล่าอะไรคะ
ตอนนั้นน่ะหนูอ่ะคือคลิปเมลอนสไลด์ใช่ไหมเสร็จแล้วพี่นายชูอย่างงี้ขึ้นมาใช่ไหมหนูเห็นพี่นายทาเล็บ
ใช่ค่ะ
แพดเดิลป๊อปเมลอนสไลด์อร่อยดีกินแล้วชื่นใจ
พี่นายทาเล็บ เหรอ
เห็นว่า
ใช่ทาเล็บสีม่วงทาเล็บสีม่วง
ทาเล็บสีม่วงใช่ไหมอุ้ย
โอ้ยแล้วตอนนั้นใช่ไหมหนูดูคลิปหนึ่งอะ พี่สายนะเขาแบบโอ้โห
เอา พี่สายเหรอพี่สายเรื่องมากใช่ไหม
เอาพี่สายดีกว่าเอาพี่สายเอาพี่สายเอากันพี่สายเอากันพี่สาย
คนต่อไปเป็นพี่สายใช่ไหม อืม
ตอนนั้นอะพี่สายอะคือพี่นายใช่ไหมแล้วอะไรนะ
เดี๋ยวหนูขอเล่า
เอาหนูขอเล่าเอาพี่ใบบูอยากเล่า
ก็คือพี่สายเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนู้นน่ะตรงประมาณเนี้ยแหละเสร็จแล้วอ่ะพอพี่นายเดินมาใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยได้ข่าวเก่งมากใช่ไหมกระโดดลงมาพึ่งเสร็จแล้วก็ ต่อยพี่นายเลยแล้วพอมีคนมาวิ่งจูดไปนู่นเลยค่ะ
เฮ้ย เขาเก่งมากเหรอฮะ
ออกมา โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยนี่ปล่อยผมปล่อยพี่ออกผมออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
ไปเอาไปไปเลยไปเลยต้องไปเลย
หายไปอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ
ไปเลย
แล้วตอนนั้นนะเล่นตอบคำถามกันใช่ไหม
อืมทำไมคะ
เขาจะมีป้ายเคยกับไม่เคยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีคำหนึ่งอ่ะเขาอะถามว่าเคยโดดเรียนกันไหมพี่นายชูไม่เคย
อือฮึ
แล้วครูนกเล็กก็บอกว่าไม่เคยจริงเหรอแล้วพี่นายก็ถามว่า
ค่ะ
ผมไม่เคยเข้าเรียนเลย เคยโดดเรียนเลย
จะบอกว่าไม่เคยนี่ก็ไม่ใช่แหละนะ
ให้แม่ดูให้แม่ดู
โอ้ไม่เคยนี่ถูกใจนี่เป็นเด็กดีมากเลยโอ้เด็กดี
ไม่
นี่เด็ก
ไป
ไม่เคย
ครูต้องโทรมาหาแม่
ผมไม่เคย
อีก
ผมไม่เคยเข้าเรียนเลย
ต่อไป
ถูกใจถูกใจชอบตอนพี่บีมที่กินเมลอนสไลด์เนี่ยตาจะทะลักออกมา
ใจ แพะ
อ๋อเหรอใครคะ
เนี่ยหนู เห็นอย่างเงี้ย
พี่บีม
พี่บีมใช่ไหมโอ
หนูเห็นพี่บีทำอย่างเงี้ย
้ย
ไอติม Paddle Pop เมลอนสไลด์น่ากินจังเลย
โอ้ย
ตกใจหมดเลย
ไม่มีอะไรจะบอก
อ่ะพี่เอย่าอยากเมาส์ใครดี
ที่วันนั้นไปเล่นโรลเลอร์เบลดกันพี่นัทถูกเด็กยิงปืนใส่แล้วก็ฟองเต็มหน้าเลย
อ๋อ
อาบน้ำให้ ใช่ไหมเห็นว่าเป็นพี่นัทนะใช่ไหม
อ๋อพี่นัทนี่เด็กๆนี่ชอบแกล้งพี่นัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนั้นอาบน้ำให้พี่นัท
สบู่หมดขวดเลยอะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากสบู่เลยหมดขวดเลยโอ้โห
เนี่ยพวกหนูหวังดีนะกลับบ้านไปจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำสระผมให้ด้วย
โอ้โห
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ นวดหัวด้วยนะโอ้โห
ได้ลูกเก่งมาก เล่นหรืออะไรเก่งมากเลย
โอเค
พอแล้วอากาศมันเปลือง
เดี๋ยว
เนี่ยนี่นะพี่เขาไปถอดชุด
อ๋อหนูชอบเรื่องตู้วันศุกร์เขาตลกมาก
ตู้วันศุกร์เหรอคะเป็นยังไง
ก็ มีแต่คนติ๊งตองพี่ไผ่ก็ติ๊งตองพี่
ไผ่ทำท่ายังไงลูก
พี่ไผ่แบบทำอย่างเงี้ยโอ้ฮัลโหล
เด็กข้างฟรี ไปแล้วนะ ของฟรีเว้ยของฟรี
แล้วพี่นัทก็แบบ โหแล้วก็แบบเอา
แต่
พี่นัทไม่หมวกใช่ไหมเสร็จแล้วพี่นัทก็เอาข้าวเหนียวใส่ไปแล้วก็ เอาไว้บนหัวแล้วหัวมันก็ลอยออกมาแล้วมัน
แล้วพี่
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
พี่ไข่นะก็อาบปันแบ่งปัน
แบ่งปัน
ปัน
ปั่นตกปั่นรอยยิ้ม อ๋อปั่น ตู้ปั่นสุกปั่นรอยยิ้มเอ๊ะเออใช่ปั่น ตู้ปั่นสุกปั่นรอยยิ้ม
แล้ว
อ่านแก้อ่านไม่ถูก
แล้ว
ใช่ไหม
ถูกใจนะแล้วถูกใจนะมีแตงโมอยู่ลูกนึงเอาครึ่งลูกไป
แทนที่จะเอาลูกที่เต็มๆไปใช่ไหมคะ
แตงโม ลูกเนี้ยถึงจะสวยแต่ลูกเนี้ยถึงจะไม่สวยแต่ก็กินได้ไม่ต้องปอกจะได้ไม่ต้องผ่าไงถูกใจบอก
จะได้ไม่ต้องผ่าแล้ว
ความคิดดีเรื่องอันเนี้ยที่พี่นายกับพี่เจงจะจูบกันอะ
ชบา เป็นอะไรไหม
คู่จิ้นนะ
มากเลยสุพจน์พี่
อ๋อคุณสุพจน์อ๋อคุณสุพจน์
แล้วพี่
บ้านไทรทองใช่ไหม
พี่นัทก็แบบ เฮ้ยฉันบอกแล้วไงน้องชบาของฉัน
ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
วันนั้นก็บอกไปแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งกับชบา
ฉันไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้ทำอะไรกันฉันเห็นนะ ไอ้สุพจน์ วันนั้นฉันก็บอกแกไปแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับน้องชบาของฉัน
อ๋อจำได้
อย่ามายุ่งฉันเคยบอกแล้วไงอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วก็เอาน้ำเท แล้วแบบ ก็ทีบพี่นายไป
น่ารำคาญ
เหยียบทำไม
ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยโอ้ให้มาดีๆนะ
โอ้โหพี่นัทนี่ร้ายมากเลยนะคะเนี่ย
ขนาดเขาเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะ
คนจนด้วยแบบคนจน
เขาชอบเล่นแบบคนจนอะ
ขโมยแล้วก็แบบซ่อนอยู่ในรถแล้วพอเฮ้ยเขาคุยอะไรกันพี่นัทกับพี่นายใช่ไหมเฮ้ยเขาคุยอะไรกันนานจังเลยร้อนก็ร้อนเนี่ยเอออย่างเงี้ยแล้วเขาก็เปิดประตูออกมาเลยแล้วก็แบบ จะปล้นไงจะปล้นจะปล้นจะปล้น
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
ลงไหม ร้อนไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก
เดี๋ยวไม่มีกินลงไม่ได้
โอ้โห
ผมเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ
นี่จำได้ทุกช็อตทุกฉาก
ก็ชอบโอ้หนูไม่มีอะไรจำได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่แตงกินกล้วยอยู่แล้วก็ปาใส่พี่บีมพี่บีมใส่เสื้อสีเขียว แล้วแบบพี่บีม
จำได้ด้วยจำด้วยไหมคะ
แล้ว
เสื้อ
พี่จำไม่ได้ เอาพอพี่แตงเดินมาใกล้ๆพี่บีมก็เอาเค้กก็ปาดหน้า
อ๋อเหรอคะ
โอ๊ย ใครเนี่ย คุณ ต้องหัดฟังคนอื่นบ้างเว้ยฉันไม่ฟังเจอทำไมฮะ อยากเจอดีใช่ไหม อยู่เฉยๆไม่เป็น จะทำอะไรเนี่ย นี่ อะไรของคุณเนี่ยเจอฉันเอาคืนมั่งคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะทำไมฉันจะทำไม่ได้
สนุกดีเนาะเอาพี่อาย่าชอบเรื่องอะไรไหม หนูดูเรื่องอะไร
แล้วก็พี่ฟ้าตอนที่เป็นคนจีนใช่ไหมตอนที่
หนูจ๋อ
พัดอยู่
ตรงๆไม่มีอะไรจำได้เลย
อ๋อ แต่ได้ดูไหมได้ดูไหม
ดู
ได้ดูใช่ไหม
หนูชอบที่พี่ฟ้าหนูชอบที่พี่ฟ้าที่สุด
ทำอะไรอยู่ เช็คทีวีค่ะคุณฟ้าไหนให้ฉันเช็คดูซิ โอ้โห ฝุ่นเต็มเลยอะเค้กเช็คไปเช็คไป
แล้วก็มีพี่ฝึกงานด้วยสนุกสนุก
เหรอคะเอาในทีมงานเนี่ยพี่สามคนเนี่ยใครโก๊ะสุดสะดุดนู่นสะดุดนี่แบบติ๊กตอกติ๊กตอกอะไร
พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้ากับพี่หยก
พี่ฟ้ากับพี่หยกเหรอ
สามคนเลย
สามคนเลยโอ้โหตาย แล้วใครแบบชอบดูแลหนู ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้หนู
พี่สาย
พี่สายแล้วใครนิ่ง
พี่หยก
เห็นไหมคนแต่ละคนเนี่ยเขาจะมี character ต่างกันเหมือนหนูไงที่จะมี character เนี่ย
คนที่ซุ่มซ่ามก็คือพี่ฟ้า
โอ้ โอเค เมาส์พอแบบว่าน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะ พอขำๆนะคะ โอเค วันนี้ครูนกเล็ก talk กับเด็กๆ หมดแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้เพื่อนๆอยู่ไหนเนี่ยโอ้สวัสดีค่ะอยู่นี่นี่เอง เพื่อนๆครับ เป็นไงดูคลิปจบแล้ว สนุกกันไหมคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งกดทุกอย่างที่บนโลกนี้ให้น้องสนใจด้วยนะคะ Bye bye see you tomorrow Bye bye see you tomorrow Bye bye.